ตี๋เล็กสายมันครับมาตามต่อ วันนี้มีจ็อบ1เที่ยว ทรายขี้เป็ดครับ ทรายขี้เป็ด1เที่ยว วันนี้คอกซิ่งด้วยครับ โอ้โห ทรายก็เปียก งานนี้เละแน่นอน เละตุ้มเป๊ะแน่นอนครับงานนี้ครับ แฉะหมดแล้วครับ อ้าวเรียบร้อยครับ จัดไป4คิวครับผม ทรายขี้เป็ด โอ้โหจุใจเลย ดูสิครับ เละเป็นโจ๊ก ขั้นตอนต่อไป เอาผ้าลานกลับเข้ารูปก่อนเดี๋ยวจะไปเกี่ยวรถพ่วงข้างทาง
ขี้ไล่ ดีแต่ว่าเพิ่นบ่เลือกเขาเนาะเพิ่นบ่ได้เอาเขาเข้าไปสู่ไฟ
พร้อมออกเดินทางครับ
โอ้
โอ้โห ดุเดือดเลย เที่ยวนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณป้าบุญนะครับกับลุงแดงนะครับผมซึ่งก็เป็นลุงกับป้าของผมเองครับ
เสียงแสบ
ตอนนี้ผมมาเอาทรายที่ บ้านอะไรเอ่ย
บันโคกผีบันหัวผี
เอาเป็นว่าอยู่ท่าทรายข้างๆกับโรงเหล้าของอำเภอสตึกแล้วกันนะครับบริษัทอธิมาศบุรีรัมย์ นะครับผมโรงเหล้าแหละง่ายๆ คนแถวนี้เขาเรียกบ้านหัวผี <laughs> ผม ไม่รู้ชื่อหมู่บ้านนะเข้ามาก็ไม่ได้อ่านป้าย ขอไปครับ บ้านหัวผีนี่ก็เป็น ที่เขาเรียก คนเฒ่าคนแก่เรียกกันนะเนาะ ว่ากันไป อย่าไปถือสาอะไรมากครับผมบ้านหัวผีคืออะไรครับ อยู่ติดกับโรงเหล้าครับ <laughs> ก็เลยเขาเรียกหัวผี <laughs> เอาไปเทที่ บ้านหนองไผ่ครับ บ้านหนองไผ่ตำบลดอนมน อำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับห่างจากนี่ ประมาณ 15 โล นะครับ ประมาณ15 โลออกจากนี่ไป จัดไปทั้งหมด4คิวครับผม4คิวก็คิดเป็นเงิน480 บาท นะครับ480 บาท เดี๋ยวไปเจอกันที่เทแล้วกันนะครับ ไปเจอกันที่เทเลยเนาะคลิปหน้าเนาะ